หามีรถไฟ รับปริญญาไหนต้องเข้าทางนี้ไหม มามาเข้าทางนี้ มานี่นะท่าทางเข้าตรงสนามอยู่ตรงไหนอ่ะ รถเยอะมากตรงสนามนี่ไงเข้าไปตรงสนามตรงนี้ไงผู้ปกครอง โอ้ยไปรับปริญญาหลานสาวคนเยอะมากค่ะ นี่ค่ะ สถานการณ์ สถานการณ์ ลีน่าอยู่ไหนอ่ะลีน่าได้ดอกไม้มาให้ เดี๋ยว อ่าเพื่อนเพื่อนพ่อแม่พี่น้อง อันยายลาตีไปขุดเอาอยู่อัน อังกฤษ อยู่ห้วยมาดินมันเหนียวเหนียวแข็งแข็งลักมีดอันลักอันเสียมหน่อยยาไปอดจนเบี้ยวได้ซ้ำนี่ล่ะค่ะ เอามาบ่ได้หลายเพราะว่าดินเหนียวดินเหนียวดึงก็บ่ขึ้นขุดจนเสียมมันงอแหม ก็เลยได้มาซ้ำนี่ล่ะค่ะห่อกระดาษไว้ห่อกระดาษมาม้วนม้วนม้วนมื้อที่สามเราได้แกะออกเนี่ยอันซุ่มได้เป็นหากเลยค่ะ อันที่ตัดมาสิอยู่จั่งซี้มันอยู่ในกระเป๋าเด้ยายสิเอาห่อถุงกระดาษใหญ่ๆลงไม้ มาห่อแล้วยายก็เลยเอามาใส่ถุงอันนี้ค่ะ สิเลี้ยงแล้วล่ะแต่ว่าสิออก สิเลือกเอาแล้วก็สิอั่นคั้นส้ม คั้นส้มไว้ค่ะ เป็นบ้าล่ะเป็นบ้าเก็บผักเมียฝรั่งผีบ้าผีบอส่วนมากสิเป็นจั่งซี้เขาเจ้าว่านะ ยายก็สิเอาออก เอาออกอันล้าง ล้างตากแดดล่ะสิคั้นส้ม คั้นให้มันสิเหลืองก่อนให้มันเหี่ยวก่อนจักหน่อยจักชั่วโมง ตากแดดเลือกเอาดีดีก็สิล้างตากแดดคั้นส้มมีอั่นหัว กะหล่ำ ใส่กะหล่ำจักหน่อยจั่งหวานเนาะค่ะเนาะ เนี่ยประมาณนี้เด้อของฝากยายราตรีลายสไตล์ค่ะมาจากอังกฤษค่ะ พี่น้อง เฮ็ดใส่ห่ออั่นกระดาษดีดีเด้อเนี่ย อันซุมนี้สิปลูกลองปลูกลองเบิ่งเนาะค่ะเนาะ มาตามผลงานกันเนาะค่ะนะเดี๋ยวก็สิได้เฮ็ดส้มผักล่ะค่ะแล้วสิห่อออกดีดีเลือกเอาแล้วก็สิเฮ็ดส้มผักเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวยายสิพาไปเบิ่งอีกอันหนึ่งหลังจากที่เราคั้นเลือกแล้วเราสิคั้นส้มเนาะค่ะเนาะใส่โหลไว้ พี่สาวเพิ่นมาแต่กาฬสินธุ์ค่ะเพิ่นมารับปริญญาหลานก็ได้มาพักอยู่นี่แนวอยู่แนวกินมื้อวานแกงเห็ด เราบ่ฮอดบ่ทันได้ถ่ายลงคลิป ฟ้าวหลายค่ะ ยายราตรียากยากกระเป๋าเดินทางกะสามสี่ใบก็บ่ทันได้จัดออกฟ้าวแต่งโตงามไปรับปริญญาหลาน เทิงกักอยู่โรงแรมก็มื้อหนึ่งพู้น เลาได้ส่ำนี้ล่ะค่ะ กระเทียมของยายราตรี โอเคโอเคเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวเรามาติดตามขั้นตอนต่อไปว่าคั้นส้มผักใบกระเทียมเนาะค่ะเนาะ วันนี้อ่าได้แล้วค่ะ ยายได้กะหล่ำมาสองหัว แล้วก็จะมาตากแดดให้มันเหี่ยวมันจะได้ไม่กรอบนะ นี่กระเทียมป่า เรียก คัดสรรเสร็จแล้วล้างเสร็จแล้วก็จะมาตากแดดให้มันเหี่ยวสักชั่วโมงหนึ่ง แล้วก็จะไปทำการ คั้นนะคะ เนี่ยค่ะ ของฝากยาย สามวัน <laughs> สามวันอยู่ในกระเป๋าเดินทาง จะทำแล้วนะคะ จะทำผักดองค่ะ ฝากพี่สาวไปกาฬสินธุ์ ลืมบอกไปนะคะ บ้านยายราตรีอยู่ลาดพร้าวนะคะ อยู่บ้านอยู่ลาดพร้าวค่ะ เออ เป็นคนกาฬสินธุ์นั่นแหละ แต่สามีทำงานที่กรุงเทพลูกเรียนที่กรุงเทพ ก็ต้อง เอ่อสร้างรากปักฐานไว้กรุงเทพนี่แหละค่ะ ยังรกอยู่นะคะ เนี่ยสัก หนึ่งอาทิตย์นู่นแหละถึงจะลงตัว อยู่กับสวนในหัวในสวนของเราอยู่ในนี้แหละค่ะ แป๊บเดียวมืด แป๊บเดียวเช้า วันๆยายก็อยู่แต่ในนี้แหละค่ะ จะเอานี้ไปต้ม จิ้มพริกค่ะ เอามาดองกระเทียมปลามาจากอังกฤษนำกันเด้อค่ะ อันนี้ยายคั้นได้แล้วได้ที่แล้วก็ มันมันบ่แตกเด้ค่ะ ว่าเฮายายเฮาตากเหี่ยวๆแล้วคันเฮาบ่ตากเหี่ยวมันก็สิแตกมันสิกรอบเนาะค่ะเนาะ แล้วก็คั้นใส่ ผงชูรสจักหน่อย ใส่เกลือจักหน่อยเป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วเนาะค่ะเนาะ ใส่ผงชูรสจักหน่อยเด้ออย่ามาถ่าย น้อยๆเนาะค่ะเนาะมันจั่งสินัวนัวจะใส่หลาย เกลือยายก็ใส่ไปแล้วล่ะช้อนชาหนึ่ง แซ่บหอมหอมค่ะ โอเคเฮ็ดไปได้แค่ละน้อยดอกมันกะละมังน้อย มาเด้อค่ะเด้อค่ะ ส้มผักส้มผักกระเทียมดอง ของฝากมาจากอังกฤษอันนี้ก็อันหัว กะหล่ำเขาก็ซื้อมาใส่กดลงแน่นๆเด้อ อืม อันนี้ก็ใส่ไปน้อยหนึ่งแล้วล่ะค่ะน้ำข้าวม่าเฮาค่ะ ส่ำนี้ล่ะ เอาฝามาให้นี่อีก ฝามา ปิดไว้มื้ออื่นเที่ยงก็ได้กินแล้วก็มาซิมเบิ่งอ่ะจบข่าว